โอ้โห มึง โอ้ อีอ้วนอืมกูถ่ายเลย อืม กูเอาเรื่องไปฟ้องศาลแน่มึง มึง โอ้โห นะฮะ ไอ้อ้วนแม่งโยนผมลงมานะ ดู อืม ดูหลักฐาน ทุ่มกูลงมา ทุ่มกูลงมาข้างล่าง กูก็เจ็บหลังด้วยเนี่ยนะ นี่อะไร อ๋อ ไอยามที่เราเห็นว่านั่งแฟบหรือเปล่า อันนี้ไม่ ไม่เก็บ เขาบอกว่าเราเปิดประตูได้ที่ Security Control นะ ซึ่งเราเราก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน อ้าว อะไร โอ้โห เฮ้ย แบตเตอรี่ ของสำคัญ ไอ้อ้วนวิ่งทุ่มกูลงมา โน่น ถ่ายไว้เลย อ้าว อยู่ไหน นี่ครับ หลักฐาน โอ้โห เล่นทะลุกระจกเลยนะ แล้วนี่อะไร อะไรวะ แบตเตอรี่เปล่า ไม่ใช่ เห็นแล้วอยากออกว่ะ โอ้ยโอ้ย กล้องซื้อมาแพงยังจะแหลกอีก โอ้ โอ้ย แหลกแดกครับ จังหวะนี้แหลกแดกนะ นี่เปล่าทางไป เฮ้ย ใคร มันขยับได้หรือกูคิดไปเองวะ อุ้ย นั่นไงขยับได้ ขอไปหาหน่อย อ้าว เฮ้ย ทางนี้ไปได้ เฮ้ย เอาประตูปิด ใครมามาพังอะไรวะ เฮ้ย ว้าว อะไร อะไร ถ่าย เอามองด้วย เฮ้ย เมื่อกี้มีการหันมามองแล้วด้วยนะ เอาดิ กูมีหลักฐานนะ เดี๋ยวไปฟ้องศาลนะ อย่าเพิ่งออกไปไหนนะ คนดูให้จบก่อนแล้วคุณจะได้รู้ว่ามือกอล์ฟแม่งอันตรายแค่ไหน เฮ้ย แบตเตอรี่ เฮ้ย อะไร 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 ใครปิดประตูกู เมื่อกี้ใครขัง อ้าว ดีนะมึงไม่ล็อกอะ หรือมัน มันปิดได้ไงวะ โอ้ my god แบตเตอรี่ ไม่เก็บ ใครมันมาโดนกระชากไปวะ แบบ ถือโทรศัพท์อยู่แล้วนี่อะไรวะเนี่ย This door need a key card Security con นี่ไง ห้อง Security อะ ที่เราต้องไป เดี๋ยวนะ ต้องไปเอาคีย์การ์ดเหรอวะ ไปเอาคีย์การ์ดนะ แล้วคีย์การ์ดมันอยู่ที่ไหนวะ โอ้ยแหลกแดกอีก โอ้ย กล้องแพงจะแหลกอีก ดูครับ ดูครับ แหลกเข้าไป โอ้ ประตูปะวะ ไม่ใช่นะ ประตู ไม่ใช่ ไหนวะ โอ้ยแหลก เออ นี่ไงประตู หาคีย์การ์ดครับ เอา อ๋อ นี่ไง โอ้ยไม่ ไหนครับคีย์การ์ด เฮ้ย อย่าปิดประตูกันดีกว่า คีย์การ์ด โอ้ my god ทุกวินาทีนี้แม่งมีศพหมดอะ ไอ้นี่ก็ศพ เอ้ย เฮ้ย มันจะจับขาปะวะ คีย์การ์ด คีย์การ์ดครับ ไม่มีว่ะ ผมว่าอยู่ตรงเนี้ย ปิด โอ้ย ทำไมมัน lag วะ ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้ยังไม่ lag เลย หาคีย์การ์ดครับ แบตเตอรี่ก็ได้ แฟ้มไม่เอา โอ้ย lag อีก อะไรเนี่ย Q R E หันโยก โอ้ย กูทำเป็นตั้งนานแล้ว อุ้ย ไอ้นี่ที่แม่งกระดิกปะวะ ที่ผมดูมันตรงนี้เนี่ย โอ้ my god ทำอะไรกูปะวะ ทำอะไรกูปะวะ แวบ แวบ ทำอะไรกูปะวะ Run for you life โอ้ย แหลกตอนนี้ซวยเลย อ้าว ไม่ทำเว้ย มันไม่ทำครับ แวบ อุ้ย แวบ นี่มันเอเจนต์สี่สิบเจ็ดปะวะ จากเรื่องฮิตแมนอะ น่าอะไร โอ้โห ผมจะถ่ายไว้นะ เผื่อเกิดอะไรขึ้น นี่มึงดูอะไรเนี่ย อ้าว อือหือ เออ ถ้ากูผ่านไปมันจะทำอะไรกูป่ะวะ กูก้มแล้วกันไม่บัง <laughs> เฮียแม่งโคตรมีมารยาทอะ ขออนุญาตผ่านนะครับ แล้วไหนอะคีย์การ์ดอะ ข้ามไปครับ โอ้ my god เฮ้ยเดี๋ยวผมเห็นอะไรแวบๆ คีย์การ์ดปะวะ คีย์การ์ด for security control นี่ไงเก็บมาเลย ได้แล้วครับ เราได้คีย์การ์ดแล้วนะ ผมจะเอาไปเปิดประตูนะ ปิด เอ้า เฮ้ย มึงไม่ขังตัวเองดิ เออ มันต้องอย่างนี้ ไอ้นั่นก็มันคงไม่ทำอะไรเรานะ เมื่อกี้มันยังไม่ทำเลย โอเคนะ และนี่มึงดูอะไรเนี่ย ขอนี้ ขอ ขออนุญาตนะครับ <laughs> ไอ้คนมีมารยาทเดินผ่าน อืม กูถ่ายไว้นะ ถ่ายไว้นะ เดี๋ยวจะเอาไปฟ้องศาลโชคดีเพื่อนไปแล้ว โอเคนะ อ้าว อ๋อ นี่ไง เราได้คีย์การ์ดนะ เอาไปเปิด security control นะ ไอ้นี่ก็เอ้ย อ้า เอ้ย มึงไหนบอกว่าไม่ทำอะไรกูไง ไอ้สัตว์หัวล้านมึงออกไป โอ้ กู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 ไม่ยุ่งกูไม่ยุ่งกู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 ไปแล้วครับกูไปแล้วครับกูหักหักขวาครับอุ้ยจังหวะนี้แหละครับกูเปิดประตูครับทำไมหน้าจอแดงครับกูปิดแล้วครับไม่ขังตัวเองครับจังหวะนี้กูได้คีย์การ์ดไปเปิด Security Control นะไปครับไปครับ ปิดดีเออ โอ้ยไอ้แหลกนี้ก็กินเนาะ แหลกแดก เราได้คีย์การ์ดนะนี่ครับผมจำทางได้ทางนี้ครับ อะไรอะไร เฮ้ยเดี๋ยวเป็นหนึ่งนะห้องนี้เราไม่ได้เปิดครั้งที่แล้วใช่ไหมเรามาเปิดดู เฮ้ยอ่ะ ไม่มีอะไร เฮ้ยอ่ะอุ้ย พยาน เฮ้ยอ่ะไม่มี เอาไว้ข่มขวัญนะเอาอะไรเนี่ย โอ้ยมีรอยเท้าด้วย มาครับโอ้ยโอ้ยผมว่าโอ้ดูมันต้องไปแก้ปัญหาแล้วอ่ะคุณลองดูเนี่ยโคตรแหลกอ่ะ ก่อนหน้านี้ผมยังไม่แหลกนะ Security Control นะครับเราจะได้เข้าไปแล้วนะดีใจมากเลยสแกนเรียบร้อยเปิด ปิดด้วยอย่าลืมอืม โอ้โห มาครับเราจะทำการเปิดประตูนะเพื่อออกไปจากที่นี่นะที่แย่ๆแห่งนี้ กูเปิดเลย โหลดแล้ว อัพโหลดคลิปแล้วกูจะอัพโหลดเอาไปฟ้องศาล กูเอ้ยอะไรวะ เฮ้ยไอ ไอ ไอหัวล้านเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย โอ้ยเป็นหนึ่งเมื่อกี้โอ้ยเมื่อกี้แหลกแดกโอ้โหไม่หนุกเลยนะ อะไรเนี่ย ทำไมทำไมประตูปิดอ่ะ เฮ้ยอะไรใครใครมากูถ่ายไปเลย ไอ้อ้วนครับ เก็บไอแอบได้แอบได้แอบแล้วแอบแล้ว ไอ้อ้วนไอ้อ้วนที่แม่งทุ่มกูเมื่อกี้อ่ะโอ้โห ไม่เห็นกูหรอกไม่เห็นกูหรอก ไอ้อ้วนที่แม่งทุ่มเมื่อกี้นะ เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยแม่งเปิดตู้ข้างๆด้วยโอ้โหโอ้โหมีการเปิดตู้ด้วย อย่านะอย่าอย่าเออเดินไปเดินไป เดินไปโอ้ยแหลกแดกครับ แหลกแดกว่ะ เฮ้ยอย่าหยุดดิเดินไปเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายไป ซ้ายไปซ้ายซ้ายซ้าย เลี้ยวซ้ายไปดิวะ เลี้ยวซ้ายไป เออนั่นแหละ ออกเลยนะ อย่ามานะอย่ามานะ อย่ามาปะวะ ไม่มาแล้วครับ ต้องไปเปิดไฟเหรอวะ ประมาณว่าแบบแม่งไอ้นั่นนะ นี่อะไร อ้าวเปิดได้ไง เมื่อกี้ดูยังไม่เปิดเลย แปลว่าแม่งต้องเป็นทางไปแล้วครับ ไม่งั้นก็ไม่มีทางอื่นให้ไปแล้วครับ โอ้ยแหลกอะ โอ้ย ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมกลับมาแล้วขอไป โอ้ ขอไปแก้ปัญหาการแหลกนี้แป๊บนึงนะ